thật cơn một ngôn cơn lốt quay ôi thì thôi cả thôi vào đây lốt vào chiếc tàn vô để không nữa hả còn cốc xấu vậy nữa là sao trái thì không ấy hết mình mua đỉnh đỉnh đấy vì nó อ,ออพายุพาออยุกทออางน้องน้ำเพิ่นใส่บรัรบัตเบื่องปลาก้อนบานนี่เนอะย่านปลาไปพี่น้องไงปลาอเออเอาเงียงเงียงที่เราขังนันพักเราไปขังไว้ก่อน พี่น้องเลยขนหัวผ้าหัวกระบบปานบาทนี่เนาะโอ้ยพี่น้องผ้าห้องผ้าดัาางปลึกตั้งมาค่าเดียวนเนาะอ่าผ้าสว่างสวัยอยู่ดีๆพี่น้องเนาะโอ้ยนี่แหละเฝนว่านมีญยังแน่นอนในเมืองฝ้ามีตรแต่แลดกับฝนบ่ดสันพี่น้องเอ้ยเมืองคนมีแต่กินแล้วก็ สร้างซาว่าสันเนาะฝนพี่น้องกระนันวันไว้ดิน้องฝนเปียกเปียกไป้เลยทางนี้พี่น้องเลยตากคนแท้พี่น้องนาะคือตากคนคักแค่เปียกไว่าเรานาะฝนแห้งเลยเอาพี่น้องหลังจากทางเบาจันเนาะได้มอบ ิ้นไ่พักหนาหุ่นไปแล้วอ้๊บาฝนบาดนี่พี่น้องก็นดมมันไว้ลงมาเนาะบ่เห็นหนาบ่เห็นตากันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพายุถล่มบ้านน้องท้ายมือนี่น้องไม้นาะอ๋อโตน้ำจักมาทางไหนข้าเดียวเลยพี่น้องเลยเนาะงถึงบอกเลยหลุดซุ้มข่อยสิบหุ่นบ่ได้บาดนี่ ตายคักบาดนี่พี่น้องโอ้โหนี่พี่ด,วดวาวโคนเกีนนยกนาะน้ำกงลัวแล้วเรงย่านแต่น้องสะน้องพายน้องหน้าน่องน้ำพึ่นแล้วอันนี้พี่น้องเลยอ่ามันบาดเนาะกลัวแล้วเร่งเลยพี่น้องเลย,เลยนี่โอน ปิดหมูดเครื่องบินไว้ได้ได๋ยนี่เนี่ยมั้ยโอ้องกอดกันอยู่ทางนั้นกันได้เนาะน้องคนไปทักท้งไปอ๊บ

แ okay. ี่พี่น้องเลยเนาะข้าฝนแห้งขนาดตกคือกันอย่บ่นะนเนาะทางฝั่งไทยเนาะทางาจังหวัดใดพี่น้องไอ้ตกคือกันอย่บ่เนาะตอนนี้เป็นเวลาเวลาหามงแรงหกมงแรงพี่น้องเนาะข้าผฝนกระํามันไวอยู่ที่บ้านสก,กีพีนเ้อพี่น้องเ้อนะบ้านสก,กีพีนเมืองเซโคนแขวงสวรสดเขตเนาะฝนกระํามันไวลงมาเมื่อนี้ เนาะถือว่าน้ำปลาไลหลากเลยแหละพี่น้องเลยนี่เห็นบ่ออ่าโทษเอ็ดพายุพายุอือโอ้ระวังเด้อระวังเต้นมันติวเด้ออ่ายยันเด้อพี่น้องเลยยันด้ยันพายุพายุพายุถล่มอัดเด้อประตูประตังเด้อเถิงเด้อ อัดประตู้องแยมไว้เ้อ้ลองไม้อัดประตูไว้ลูกหล่าเ้อโอ๋อ,อหาก่อนก็เขาก็คอยบาดดิบุญเลยเน้ะบ้ญหายหดด่างก่อนดพี่น้องเนอย Đi thuyền, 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 con ักต <c ười> Th si ้นวรถย้ยิถอยก็ถอยมาได้รถมอเตอร์ตันอย้ยไหมเป็นแท้นี่พายุอ่า ่งเด้อหาก่อนก็เสาไว้เด้อเสาได้พี่น้องเไยเฮ็ดมันเมเวนดินดินได้พี่น้องไปอ๋อพายุพายุย่านรถข่อยกข่อแห้งหยันอยู่ต้นไม้ใช่พี่น้องไปไปขายน้ำลดขายน้ำลดมาเสียงมาเสียง เสียงอยู่บ่เรย์กคักบาดนยไโมเสียงเด้อเสียงเลยเสียงมาหนอโมเสียงมาถอยรถออกค่อยแน่ค่อยรถแน่มันจะเอนต้นไม้หักนี่พี่โอ้ย

สว่างว่าหนึ่งแล้วบาทนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เนยไอเนาะพายุเข่าพี่น้องเอ้ยปุ๊บว่าจันพิตโหมดเครื่องบินไปเด้อเดี๋พี่น้องเด้อเนาะต้องต้องห่วง เอ๋อพี่น้องเลยเนาะทังระงับเหตุการณ์เบิางส่หน่อยก่อนจังจะได้เคลื่อนโตแล้วบาดนี้พี่น้องเอ่อตอนนี้ยังเหตุยังโ่ยได้อยู่เนาะนี่แต่รุ่นกันนะรถคิขึ้นได้บ่บาดนี้มันมึนนะบาดนี้พี่น้องเลยบ่อเสียงสันทางซ่อเนาะโอ้ยตายพักอ๋อเนาะถือว่าสงบนิ่งลงหน่อยนึงแล้วบาดนี้พี่น้องเลยหลังจากตู้เนาะลมหัวุดพัดทานเมื่อกี้นี้พี่น้องเลยเนาะ เอด็ดไฮบ้านเฮิรนซานเปียกเลียกเปียกเปี้ยเปรียปร้ยงเปื่อนหลาย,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 ยแท้แต่คี่ตมทะเลว้าเนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโทนี่แหละเพื่อนว่าผมมีอยัางซองเห็นได้เนาะเออฟุ่มฟุ่มมากท่าเดียวพี่น้องเลยคูณแงนั้นพอน้องน้าเพิ่นกำลังอ่ารักษาเสาไฟไว้อยู่พี่น้องเลยเอ้ยเอาไว้ล่างสวยล่างบวงลูกเอ้อ พอได้เต้นตัวนี้มากลางไว้นี่สั้นลหละเน่นโอ้ยังกระเทบเที่นีเอเาเหาะเหอเหเหเหเาะางโอายเนาะ thôi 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 พี่น้องเอ้ยพอแล้วตกส่ํานี้ก็ถือว่าได้แล,แล้วเนาะเอ่อจบงามแล้วสํานี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะพอก่อนพอก่อน เทียบไว้เลยพูนี่โอ้ยพี่ลาเพิ่นถูกน้องไม้ครับพี่น้องไอ้น่องไม้เพิ่นกับตาขุนเก็บกระเป๋าเก็บของแล้วเกือบหมดทันเนาะปิ้วกระเจิงเขาป้าเขาร้อนผู้พี่น้องเลยเนาะถอยบ่วงอ้าแป๊บเดียวน้าจนนวตะลิงผู้พี่น้องโอ้ยเนาะมาแห้งเลยนี่อ่า ผาโงยันแต่น้ำลอกผาดมาแล้วนี่น้องเนาะแป๊บเดียวน้ำยิงมาแลน้องน้องว๊บอ่ะเนาะนี่เป็นภาพบรรยากาศอยู่ทั้งเพื่อนของน้องเพฝนที่น้องเนาะน้าปนกับโอ้ยโ,โบ้ทนแล้วเปียกเปียบมาแล้วเดินเพื่อนเราก,ก็ได้เนาะ,ะเอ่อไถทว่าเพื่อนซ่านเราก,ก็นเน้นนะ เนาะอัดประตูประต้างไว้เนดะ้อลูกเนดะ้อเนาะอัดประตูประต้างไว้เปียกก็แล้วพี่น้องไ้เอาทางบอจันกะสิขอข้ากันยุมตีนออกก้อนบาดนี่พี่น้องเไยนี่เนาะแป๊บเดียวหน่อบานเพ้อเพ้อพี่น้องไงโยู่น้องปลาน้องน้าพิ่นเนาะเออ ได้ให้พอน้องน้ำเพิ่นไปตรวจสอบบางอีกก่อนโอ้ยขาดไปหันบดแลป่าเนาะพี่น้องเนาะปลาพันกว่าหาพันกว่าตัวโอ้โหพี่น้องเนาะตกแป๊บเดียวน้ำในจากมาแต่ทั้งในบาดโคเบอร์หนองล้าบาดนี่เออนี่จะห้พอน้องน้ำเพิ่นกำกับเพิ่งน้ำและพี่น้องเยเนาะเพราะว่ามันเป็นที่รากสั้นแล้วก็แบบว่าน้ำทุกแห่งแถวโมลิเชงนี่ไหลลงนี่เบิดเลยเนาะ มีแต่เพิ่นมีแต่ให้ไประบายน้ำออกนะพี่น้องการปลูกกันปลาไหวส่วนไฟโซลาเซลล์นั้นอยู่แถวนี้บอ่อมีพี่น้องเลยเนาะแบบว่าตั้งเป็นเสานะอะาบอ่อมีโอ้ยว่าสันเนาะสิบโได้ขึ้นมารอบหน้าพ่นบ่เนี่พี่น้องเลยเนาะแได้ซื้อมาให้ขอโทษขอไฟทางพอเพิ่นหลาย,ลายๆเนาะบ่ได้ซื้อขึ้นมาแต่เซโนแสดงซื้อขึ้นมาแต่พุ่นก็นแล้วเราพี่น้องเลย แต่ว่าคิดว่ามันส่งสิมีว่าซั่นซะเนาะส่งสิมีอยู่ว่าซั่นก็เลยอ่าบ่ได้ซื้อเนาะแล้วบ่มีพีน่น้องโอ้ตายคักบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังได๋เอ้าเนาะน้องน้องปลาแล้วกพุ่น,นแหละพี่น้องมื้ออืน่นสิซื้อแยงมาอ่าให้เราังไว้เนาะเออย่านมันน้ด้นแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทัน,น้นพี่น้องเอ้ยก à các bạn mình hâm hâm luôn, nhỉ, ít chắc số mông một nè hoài, <laughs> nó bỏ lót lẽ, Piong đây, bản forever, nạm cái đài, nó, nạm ma hèng, Piong đây, nạm ma hèng, nạm ma อ่าอีทางน้องน้ําเพิ่นครับเพิ่นว่าพ่อครับอันนั้นกําลังเฮ็ว่ามาเอาแยงเราในหวอ่สิเอาไปงปลาก่อน่ซั่นพี่น้องเลยทางอ่อ๋แป๊บเดียวพี่น้องไอ้น้ําในจักมาทางใดเนาะอ่เดี๋ยวมืออื่นสิซื้อแยงมาให้เพิ่นเพิ่มเติอีกนี่เห็นบ่อ่ามุ่งมันกิว แต่ว่ามันมีม่งระบายโยพี่น้องไงเป็นเป็น,เป,นเป็นม่งระบายน้ำออกเนาะแต่ว่าย่านมันไหลบ่ทันนั่นแหละว่าทันซะจังไดก็เดี๋ยวติดตามเมึงเนาะพี่น้องมืออืน่นมืออืน่นสี่สื่อแยง,งมาให้เพื่อนขังเติมอีกเด้อพี่น้องเด้อสี่ทางน้องน้ำเพื่อนไปบรรบ่โบลับัตเบิ่งปลาก้อนบานนี้เนาะย่านปลาไปพี่น้องไลยปลาเออเอาแยงแยงที่เราขังลานพักเราไปขังไว้ก่อน เพรมันยังให้ได้ล่นหลายอาไอ้อันขังใบก่อนเดี๋ยวมันก็ยุดแล้วฝ้าฝนแบบนี้พี่น้องอแล้วก็คือซีบอท่วมไปหลายกุนี่กับปูปลาเพิ่นก็เห็ดแยงขังไว้อยู่พี่น้องอะทางนั้นกันเนาะเดี๋ยวมื่อน้าทางบ่อจันทร์ทีจัดสรรพวกแยงพวกยังมาเพิ่มเติม,ตมให้เพิ่นอีก ป้องกันไว้เนาะอนาคตเย็นวันหน่ำอามาแห้งกูนี่เนาะถ่ายแห้งกูนี่แม็นโมไวแท้พี่น้องเลยเนาะไปเบิดคักปูปลาอ่าตอนนี้ยังว่าทั่วว่าทัานอยู่พี่น้องย,ยังทันอยู่เนะะาะเออทุกเออบริคิดว่าน้ำมันสีมา,าหลายขนาดนี้เลยพี่น้องเลยนะอ่ากับปเป็ี่ยนยังเนาะได้อยู่เด้เศร้าเด,ด้พี่น้องเลยเรามีแต่ว่าให้อ่าน้องน้ำพิ่น พากันบัวรับบึงก่อนทางนั้นเนาะเดี๋ยวดายกตัวตาเบิงึงซอยกันเอา้มเามาาีแต่ผ้ามันหน้าบ่อยผ้าให้ฝนตกแห้งกูนี่แหละพี่น้องเลยเนาะ,ะตกแห้งสำนี่ก็ถือว่าได้โย่แก้ไขได้โย่ว่าม,มีหูระบายน้าออกไปโย่ทั้งนั้นก็ได้เนาะเอ่อกำลังเ,เอาเงี้ยงเอาอย่างแก้ไขเบึงก่อนเดี๋ยวมือ่อื่นสื่อมาใหมา่ ไปเสียเฮาลำลาก่อนเสียเนาะเดี๋ยวมืออื่นได้เด้อมืออื่นสิมาแต่เศร้าเออพากันเอ่อเฮ็ดโรดเด้อของอยู่ของกินเฮ็ดโรดเงาใหญมันสีเศบสีนัวพากันเฮ็ดโรดเนาะเอ่อไปเบรกไปพวกละน่ะอันน่ะไม่เป็นพังไว้ดักไว้เด้อมืออื่นระวัาสิซื่อแยงไม่ให้เด้อปลาหน่อยมันนั่นดอกพี่น้องเอยือ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ผ้าจางฟางบาเนี่หายไปกรึบเลยเนาะบ่มีอยังเออค่ายๆไปว่าลมเป็นกู้นเป็นง่นมากใช่ไหมพี่น้องเนาะเอ้ากะอ่าคลิปนี้ก็ถ่ายท่าใ้พี Dogs ่น้องเมืองพายุทล่มบ้านพี่น้องเลยของน้องไม้เนาะในวันที่จะขึ้นบ้านใหม่บเช้านซะเนาะเอ้าจจะไหนก็ขอบขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับเกียรติติดตามเบื้องส้ม เนาะจนจบคลิปนี้พี่น้องเลยกัเน,นาะแสงสว่างกำลังสีหายไปพี่น้องเลยความมืดมิดกำลงังสีเข้ามาเนาะกับไปสวัสดีทางบาจัจจกาสิขอตโตล่ำลาเพียงสานีก่อนเจอกันใหม่อีกคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวค้า่าสบายดีเด้อไปพี่น้องเลยเนาะ